สวัสดีค่ะ ดิฉันป้าแมวนางบลือโซโซนะคะ ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเสาธงหินจำปาทองค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาแนะนำสินค้าของกลุ่มนะคะ คือขั้นแรกก็มี ปลาส้มนะคะปลาส้มที่ทำจากปลาตะเพียนนะจ๊ะ และอีกอย่างที่สองก็คือปลาร้าข้าวคั่วที่เราได้ห้าดาวนะจ๊ะ และอีกอย่างหนึ่งอันนี้ทอดสำเร็จแล้วค่ะ
ได้ติดสติกเกอร์
และอันนี้ปลาจ่อมนะคะ สินค้าของเรามีหลากหลาย มีหลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะ และอันนี้เป็นน้ำพริก น้ำพริก น้ำพริกนรก น้ำพริกแมงดา และก็ปลาร้าสับสมุนไพรค่ะ อันนี้ของในกลุ่มเรานะจ๊ะ มีจำหน่าย อันนี้เป็นไข่เค็มใบเตยนะคะ ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเสาหินจำปาทอง เราได้ทำแบบ อันนี้ต้มสุกแล้วค่ะ
แล้วพบกันนะคะ ที่ตลาดนัดท้องถิ่นสีเขียว ของอบตโพประจักษ์นะคะ ทุกวันพฤหัสบดี อ่าเวลาประมาณ บ่ายโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ และอีกตลาดหนึ่งคือตลาด ผู้สูงอายุ ที่โรงพยาบาลท่าช้าง เวลาประมาณแปดโมงถึงถึงเที่ยงค่ะ